สวัสดีครับ
ปิดประตู ปึ้ง
ครับ
เราก็มีความรู้สึกว่าอ้าว แล้วไหนล่ะพวกพี่ๆ เขาก็ขังผมไว้เลยครับแล้วผมก็แบบถีบประตู
ผมก็ถีบประตูเพื่อจะเอาตัวรอด เขาเรียกว่าหลุดพ้นออกจากประตูนั้นนะ ก็จะมาตอบคำถามคุณธนวัฒน์นะครับ ที่ถามนะครับ อ่า ใน อี พี เรื่องเล่าสองโลก อี พี สิบสองทับสอง นะครับ เรื่องเวรกรรมยุค ห้าจี สร้างชาตินี้ ไม่ต้องรอชาติหน้า <laughs> ผม คือจะพูดอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าผมเล่นนะ คือผมเป็นคนสนุกสนาน แต่ว่าเวลาที่จะแนะนำนะครับ ก็จะพูดเรื่องความจริงที่ถูกต้องและไม่บิดเบือน และไม่ทำให้คุณหลงทิศหลงทาง และไม่หลงศาสนานะครับ ไม่หลงคำสอนนะครับ ยังอยู่ในพื้นฐานของคำสอนองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าแน่นอนนะครับ แต่ในบางคำที่ผมจะใช้คำศัพท์นะคะที่ถูกต้องทางพระพุทธศาสนาอาจจะ ต้องใช้คำที่ง่ายเข้าใจยาก ทิ้งไปเลย เอาเข้าใจง่ายๆ ภาษาแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้ภาษาบาลีนะคะ เพราะว่าภาษาบาลีเนี่ย พระสงฆ์องค์เจ้าหรือคนที่ บวชนะครับ ถือศีลนะครับ ท่านก็ใช้กันอยู่แล้ว ผมขอใช้ให้เข้าถึงง่ายๆ ให้เข้าใจง่ายๆ และทำได้จริงนะครับ เวรกรรมยุค ห้าจี นะฮะ ตอนนี้นะ มือถือผมยัง สี่จี อยู่เลยนะครับ <laughs> ทุกคนใช้ ห้าจี แล้วระวังนะ ก็ จะบอกว่าไงครับ ห้าจี plus นะ ที่ไม่ได้จะมาโปรโมทโฆษณาใดๆทั้งสิ้น ผมจะมาพูดในเรื่องของเวรกรรม สร้างชาตินี้ทำชาตินี้นะ ไม่ต้องรอชาติหน้า คุณธนวัฒน์ถามผมว่า เป็นเรื่องที่เล่าแล้วให้คติขอบพระคุณมากเลยนะครับ แล้วก็สอนใจนะฮะ ให้ความรู้นะครับ ถึงเรื่องการ สร้างเวรสร้างกรรมนะครับ แล้วก็ถ้า คุณธนวัฒน์ถามว่า ความสงสัยนะคุณพ่อคุณแม่นะครับ ไม่ได้อยู่กับเราแล้ว และเราจะอโหสิกรรมพ่อแม่ เราจะทำยังไง ถ้าพ่อแม่เราเสียชีวิตนะตอนนี้ไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะครับ คนอาอายุน้อยก็ตาม อ่าวัยกลางคนก็ตามวัยทำงานก็ตามจะวัยรุ่นก็ตามหรือว่าจะเป็นคนที่อายุมากแล้วก็ตามคุณอาจจะรู้สึกว่า ผมขอแยกแขนงก่อนนะครับจะได้เข้าใจกันง่ายๆก็คือว่าเวรกรรมเนี่ยมีหลายรูปแบบนะครับแต่เวรกรรมในรูปแบบที่คุณธนวัฒน์ถามขึ้นมานะครับว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่แล้วเราจะขออโหสิกรรมยังไงกับใครและทำได้ยังไง มันมีอุปสรรคในชีวิตเกิดขึ้น มันมีสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เกิดขึ้น ดูก่อนนะครับว่าเป็นที่ตัวเราหรือว่ามันเป็นสิ่งที่เราหาคำตอบไม่ได้คุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ย ท่านให้กำเนิดมานะครับแล้วก็มีพี่น้องนะครับ หรือคุณอาจจะเป็นลูกคนเดียวนะครับหรืออาจจะมีพี่น้องสองคนนะครับสามคนขึ้นไป หรือแปดคนสิบคนนะครับในสมัยโบราณก็จะให้ลูกแบบมีกำเนิดมีทายาทเยอะๆนะครับเพื่อที่ว่า จะได้ ช่วยกันทำมาหากินในครอบครัวช่วยกันดำเนินชีวิตนะครับต่างๆนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ย ก็ จะมีลูกเยอะนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำหมันบ้างอะไรบ้างอาจจะมีความรู้ในเรื่องของอ่าความเชื่อนะครับในการมีลูกเยอะๆเพื่อจะได้ช่วยกันทำมาหากินถ้าคุณเป็นลูกคนเดียวอันนี้พูดกรณีลูกลูกคนเดียวก่อนนะครับถ้าเป็นลูกคนเดียวเนี่ย อ่าเราจะขออโหสิกรรมได้ยังไงถ้าพ่อแม่เสียทั้งคู่เลยนะไปขออโหสิกรรมที่ ปู่ย่าตายายถ้าปู่ย่าตายายก็เสียอีก อ่าไปดูที่คุณน้าคุณอานะครับ หรือญาติผู้ใหญ่นะครับที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วมีความคล้ายคลึงกับคุณพ่อคุณแม่อุปนิสัยใจคอหรือเป็นคนดีในในญาติพี่น้องของเรานะ ถ้าเป็น ลูกสองคนนะฮะถ้าคุณพ่อคุณแม่เสียไปแล้ว คือตัดอคติฮะ ตัดอคติออกจากตัวเองครับแล้วขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันขออโหสิกรรมกับพี่น้องตัวเองนะครับ เพราะว่า อ่าตรงนี้เดี๋ยวผมจะบอกว่าเพราะว่าอะไรนะครับ แล้วก็ถ้าคุณมีลูกโอ้โหเยอะเลยพี่น้องเยอะมากเลยในครอบครัวเยอะเลยทีนี้ ดูและเลือก บุคคลที่คล้ายคลึงกับบิดามารดามากที่สุดในบรรดาพี่น้องของเรานะครับและเราก็เคารพนับถือ ถ้าสมมติเราเป็นพี่อาจจะเป็นน้องก็ได้นะที่เขามีความคล้ายคลึงกับคุณพ่อคุณแม่หน้าตาผิวพรรณนิสัยนะ เราดูนะคะถ้าเราเป็นพี่นะลดอคติลงครับถ้าเราเป็นน้องดูว่าพี่คนไหนที่มีความคล้ายคลึง กับคุณพ่อคุณแม่เรามากที่สุดผิวพรรณรูปพรรณสันฐานนิสัยแล้วก็ อ่าเราถูกจริตกับพี่น้องคนนั้นๆมากที่สุดนะครับเรื่องการอโหสิกรรมเนี่ยผมอยากจะบอกหลายหลายเรื่องเลยนะครับแต่ว่าพอดีว่าไปเจอคำถามนี้นะฮะซึ่งว่าทางทีมงานเอามาให้อ่านแล้วก็ผมได้เข้าไปดูนะครับคือเราจะตรวจสอบทุกคลิปนะครับเราก็จะเข้าไปดูนะครับว่ามีคอมเมนต์ใดๆบ้างที่หยิบยกขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นประโยชน์กับทุกๆคนได้นะครับซึ่งคอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์ที่ คือดีทุกคลิปนะคือดีทุกคอมเมนต์นะเอาท้องร้องแล้วผมหิวข้าวเลยตอนนี้ ผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้ว <laughs> ผมมองว่าอุ๊ยมีประโยชน์นะครับกับหลายๆคนเลยนะครับ อืมมีประโยชน์อะอย่างเงี้ยครับผมก็แน่นอนเลยต้องเอามาแน่นอนแล้วก็ คอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะที่มาคอมเมนต์ให้ขอบพระคุณมากเลยนะครับแล้วก็ขอบพระคุณหลายๆท่านนะครับที่คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะครับแล้วก็มากดติดตามด้วยนะครับแล้วมีประโยชน์จริงๆแล้วก็อยากเอามาพูดจริงๆ ผมไม่ได้เป็นอาจารย์ผมไม่ได้เป็นร่างทรงนะครับผมไม่ได้เป็นอะไรขอย้ำนะผมไม่ได้เป็น หมอผีบูดูอะไรทั้งสิ้นนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่ ผมเป็นคือ เนื่องจากว่าเรามีสัมผัสที่หกจริงๆนะครับแล้วก็ แล้วก็เราประสบ หลายๆอย่างหลายๆเรื่องด้วยตัวเราเองนะครับเรามีประสบการณ์จริงๆนะครับก็อยากจะบอกแบบนี้ครับว่าการขออโหสิกรรมมีหลายรูปแบบมากแต่ขอยกตัวอย่างอันนี้เป็นอันดับแรกที่ผมพูดไว้ข้างต้นว่าเดี๋ยวผมจะพูดว่าเพราะอะไรทำไมเราถึงจะต้องเลือกพี่น้องหรือญาติที่มีจริตคล้ายๆพ่อแม่เรา ผู้มีพระคุณของเรานะครับ ทุกคนนะเกิดมามีพ่อแม่หมดนะครับเราไม่ได้เกิดมาจากต้นหญ้าใบไม้และไม่ได้เกิดมาจาก อาอากาศนะครับ เรามีคุณพ่อคุณแม่นะครับ และก็มีพี่น้องชาติตระกูลนะครับบรรพบุรุษเราเลือกเลยครับคนไหนเหมือนพ่อแม่เรามากที่สุดพี่น้องคนไหนจริตเหมือนพ่อแม่เรามากที่สุด ญาติคนไหนเหมือนพ่อแม่เรามากที่สุด ไปขอขมานะครับ ไม่ต้องไม่ต้องไปถึงขั้นว่าต้องเอาพานนะครับหรือหรือใบสีหรืออะไรทั้งนั้นนะครับ คุณไปด้วยจิตใจนะครับคุณอยากให้เขาทานอะไรคุณซื้อไปเลยวันนั้นอะ แล้วคุณไปกราบเท้าไปยกมือไหว้ขอโทษขอขมากันในสิ่งที่ทำพลาดทำผิดต่อพ่อแม่นะฮะไปเล่าไปกล่าวให้ฟังว่า โอ้ยเมื่อตอนเด็กๆเนี่ยเราดื้อมากเลยอะนะตอนเด็กๆเราเคยแบบทำแบบนั้นทำแบบนี้เนาะ อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราเราทำขึ้นมาหรือ จะเป็นเรื่องที่เราทำผิดพลาดนะครับเกิดขึ้นในชีวิตเราหรือเป็นเรื่องที่เราโกหกนะฮะพ่อแม่หรืออะไรก็ตามที่เราทำผิด เป็นเรื่องที่ เออถ้าผมรวยแล้วผมจะให้เงินนะแต่พอเรามีเงินขึ้นมาจริงๆเอ้าไม่ให้พ่อแม่ซะงั้นทำให้พ่อแม่อดอยากนะ เราก็เลยจะเกิดความลำบากค่ะเพราะว่าท่านเลี้ยงดูเรามาด้วยน้ำพักน้ำแรงนะครับ พ่อแม่บางท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้ว่าร่ำรวยเงินทองนะครับแต่ร่ำรวยน้ำใจมาก ก็จะเลี้ยงลูกด้วยความรักความเมตตาเอ็นดูภาพตามสถานะนะครับแล้วก็ตามอุปนิสัยของท่านแต่ละท่านนะครับ
ตามสไตล์
ถ้าพ่อแม่ท่านไหนมีเงินก็จะเลี้ยงลูกด้วยเงินนิดนึงแต่ท่านก็ด้วยความรักเพราะว่าท่านคลอดเราออกมานะครับคุณแม่นะฮะคุณพ่อก็ทำให้คุณแม่มีเราออกมา <laughs> เราก็จะต้องขอขมาทั้งคู่ เอ่อการที่เราไปขอขมาญาติพี่น้องเราเนี่ยมันมี เรื่องของเลือดเนื้อเชื้อไขสายเลือดเดียวกันนะครับเราจึงต้องไปขอขมาญาติผู้ใหญ่พี่น้องของตัวเองนะครับ และ เราอยากให้เขาได้อะไรในสิ่งสิ่งนั้น
เรา อยากให้เขาทานอะไรนะครับเราอยากให้ เขาใส่เสื้อผ้าแบบไหนนะครับเราอยากให้เขาได้ อ่าอาจจะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะ ที่เราสามารถจะหาได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะตอบตอบแทนแทนพระคุณพ่อแม่นะครับ อ่าหรือจะเป็นอะไรก็ได้นะครับที่คุณสามารถที่ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของคุณนะครับแล้วคุณก็เอาไปให้อ่าบุคคลท่านนั้นที่เป็นพี่น้องเป็นญาติที่มีจริตมีอุปนิสัย แล้วก็ถูกจริตกับคุณด้วยนะที่สำคัญคือคุณไปขอเข้ามาคุณต้องต้องไม่ถืออคติไปด้วยนะครับแล้วก็ขอเข้ามาในสิ่งที่คุณทำผิดพลาดโกหกหรือว่าเกเรหรืออะไรก็ตามนะครับที่คุณคิดว่าเฮ้ยมันเปิดเกิดเรื่องแปลกๆกับเราอะแล้วชีวิตเรามันไม่โอเคเลยช่วงเนี้ย เราต้องขอโทษอะเราต้องขอเข้ามาเราต้องทำให้ดีนะครับ จากนั้นเนี่ยถ้าเป็นพี่ เรานะฮะหรือว่าเป็นญาติพี่น้องเป็นญาติผู้ใหญ่นะครับแล้วก็เราสามารถกราบได้กราบเท้านะครับแล้วก็ บุคคลท่านนั้นนะคุยกับเขาก่อนว่าเราจะมาขอขมานะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะอวยพรนะครับเปรียบเสมือนกับพ่อแม่เราอวยพรให้เรายกโทษขออโหสิกรรมให้นะครับเพราะด้วยความเป็นสายเลือดตรงนี้นะครับจะทำให้คุณหลุดพ้นจากสิ่งพันธนาการที่คุณเคยโกหกหรือทำร้ายหรือทำลายหรือทำความเชื่อมั่นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่าชีวิตมันพังอ่ะมันจะกลับมาดีนะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ว่าผมพูดลอยๆหรือว่าเลื่อนลอยนะครับ ไม่รู้ว่าอาจารย์ท่านอื่นๆหรือว่าช่องไหนๆแนะนำยังไงนะครับผมไม่ได้เป็นอาจารย์หรือไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นแต่ผมแนะนำเพราะว่าผมรู้จริงๆว่าทำได้จริงๆแล้วก็ เปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยหลังจากที่เราขออโหสิกรรมและขอขมาแล้วนะครับ คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นด้วยอย่าทำและย่ำอยู่ที่เดิมนะครับพัฒนาตัวเองเปลี่ยนตัวเองทำตัวเองให้ดีขึ้นนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องนะฮะแล้วก็ทุกๆคนนะเพื่อนฝูงนะหรือว่าภรรยาสามีลูกนะครับ ทุกคนจะปกป้องดูแลและคุ้มครองซึ่งกันและกันนะครับฐานครอบครัวต้องแน่นนะครับ เราถึงจะมีอนาคตและชีวิตที่ดีขึ้นนะครับถ้าฐานครอบครัวหลวมนะครับ ไม่มีครอบครัวไหนละครับที่จะมั่นคงนะครับต่างคนต่างจะใช้ชีวิตและเห็นแก่ตัวกินอยู่กันไปต่างๆนานาตามวิถีชีวิตของใครของมัน ไม่มีฐานที่แน่นครอบครัวไม่เจริญขอให้ทุกท่านนะฮะกลับไปทบทวนแล้วก็ไปคิดนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ทำได้ง่ายๆนะครับสามารถทำได้จริงนะครับแล้วก็ขอขมาและเห็นผลจริงๆทันตาเห็นภายในสามวันเจ็ดวันเถิด เพียง <laughs> นะครับ อันนี้พูดเรื่องจริงนะ ไม่ได้โม้นะ อันนี้พูดเรื่องจริงนะครับ แล้วก็ทำมาแล้วนะ ขอบคุณและสวัสดีครับ